มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน Y2K ของแท้หน่อยและเคน โชว์โพลารอยด์สมัยจีบกันใหม่ๆ หน่อยบุษกรแล้วก็เคนธีรเดชร่วมวงเล่นกระแส Y2K กับเขาอีกรายนะคะ กับการได้โพสต์ภาพคอลเลกชันที่ไม่เคยแชร์มาก่อนให้กับแฟนๆได้ชมกันเป็นภาพ ซึ่งเป็นภาพคู่ในอดีตเมื่อกว่า 20 ปีแล้วนะคะ สมัยจีบกันใหม่ๆ ก่อนจะกลายมาเป็นคู่ชีวิตในปัจจุบัน โดยแคปชั่นว่า แว่นเอยผมเอย โพลารอยด์เอย ไอเทม #Y2K แท้เอย ซึ่งหากย้อนไปในช่วงเวลานั้นเคนธีรเดชเพิ่งจะอายุได้ 23 ปี เขาเพิ่งแจ้งเกิดจากละครดังฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาเจอกัน ที่ถือเป็นผลงานที่ได้มีโอกาสร่วมกันกับหน่อยบุษกร นักแสดงรุ่นพี่ในตอนนั้นนะคะทำให้ก่อให้เกิดเป็นความรักขึ้นก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในอีก 7 ปี ต่อจากนั้นค่ะ ในปี 2550 ซึ่งปัจจุบันมีทายาท2คนก็คือน้องคุณ แล้วก็น้องจุนนะคะ Y2K ของแท้หน่อยและเคนโชว์โพลารอยด์สมัยจีบกันใหม่ๆ เป็นภาพน่ารักน่ารักของทั้งคู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ